นี่คือปูไข่ดำนะครับ ตามธรรมชาติที่เขาบริจาคมา และเดี๋ยวนี้ครับ เราจะมาดูยามเช้าของวิธีเขี่ยไข่ปูนะครับ เนี่ยเขาก็ลองเอาตีนเล็กเขี่ยอยู่เห็นไหมครับ นี่คือภาพที่ผมเก็บมาได้นะฮะ ยามเช้านี้นี่ครับเขาเอาตีนเล็กเขี่ยออกมาเขี่ยออกมาเขี่ยออกมา นี่ครับวิถีของปูนะฮะของปูม้าที่ทำการเขี่ยไข่นี่ครับเขาใช้ขาเล็กเขาเขี่ยนะฮะ เราต้องเฝ้าติดตามเขานะฮะเป็นเรื่องที่ดีมากเลย ทรัพยากรปูม้าของเรามากมายก็ด้วย การทำงานและการติดตามของกลุ่มประมงเรือเล็กหน้าวัดโกมุตนะครับผม นี่ฮะเขาเอาตีนเล็กเขี่ยท่านเห็นไหมครับเนี่ยฮะ เอาตีนเขี่ยนะครับ เขี่ยไข่ดำออกหมดแล้วนะฮะ แล้วมันก็จะออกมาเป็นตัวแบบนี้ เดี๋ยวผมจะตักให้ท่านดู นี่ครับผม นี่คือลูกปูม้านะฮะหนึ่งตัวนี้น่าจะอยู่ประมาณ400,000 300,000 300,000ถึง 400,000 ตัวนะครับ นี่คือลูกปูม้านะฮะยิบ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 อยู่นี่ นี่ครับทรัพยากรของบ้านเรามันยั่งยืนได้ เพราะว่าเราต้องช่วยกันทำแบบนี้นี่นะครับเขาทำการเขี่ยงเขาอยู่เรื่อยนะตัวนี้ตัวใหญ่นะฮะ300,000ถึง 500,000 ตัว นะครับ เนี่ยครับบรรยากาศยามเช้าและนี่ครับผมนี่คือลูกปูที่เราจะทำการปล่อยนะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจนี่ ไม่รู้นะครับผม